หนาวอ่ะ เอ้ยเวียนลูกโลก
กินกาแฟ เก็บขี้ยางแต่เช้า กินกาแฟเด้อ เอ็ดลุก กินกาแฟไปเก็บขี้ยาง เห็นหน้าคนบ่ มาเด้อพี่น้องมากินกาแฟแต่เช้าเด้อ เก็บขี้ยางกัน ได้เวลาไปเก็บขี้ยางแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่สวนยาง ได้เวลาเก็บขี้แล้วพี่น้อง มาเด้อ ช่วยกันเก็บขี้ยาง ป่ายางก็รกรก ขี้ยางยางกำลังขึ้น เห็นเขาโพสต์ลงเฟซโลละยี่สิบเก้าบาทแล้ว ถ้าเบิ่งไปขายยามเช้าสิได้คือจั่งเขาโพสต์ลงบ่ ป่ายางก็เริ่มรกแล้ว รกแรง โอ้ย แมงงอดตอดมือพี่น้องเอ้ย มันอยู่ไสล่ะ หึ โอ้ย เจ็บพี่น้อง แมงงอดตอดมือ แมงงอดตอดมือแต่เช้าเลยพี่น้อง หาบ่เจอแหม ปวดขึ้นมารักแร้เลยพี่น้องเอ้ย แมงงอดตอดมือ โอ้ย ซวย กำลังลงมือเก็บร่องแรก ถูกแมงงอดตอด โอ้ย เจ็บคัก แต่ก็บ่ค่อยแพ้ปานใดดอก ถูกตอดหลายเทื่อดอก ก็เดี๋ยวเก็บบรรยากาศส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวให้มันแจ้ง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะ เจ็บมือก็เจ็บ แต่ก็ต้องกัดแข้วแกะต่อไป บ่เฮ็ดไผสิเฮ็ดพี่น้อง ชีวิตเกิดมา อาชีพรับจ้างเขาก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ลุกขึ้นมาแกะขี้ยางตีสี่ เก็บร่องแรกก็ถูกแมงงอดตอดมือ โอ้ย ฝากช่วยติดตามแหน่เด้อพี่น้อง อาจสิเว้าบ่เก่ง เว้าบ่ม่วนปานใดก็อย่าถือสากันเด้อ ฟ้าเริ่มสิแจ้งแล้วพี่น้อง ยังบ่ทันแล้วอยู่ เหลือสิบกว่าร่อง เหลืออีกสิบกว่าร่อง บรรยากาศท้องฟ้า เหลือสิบกว่าร่องพี่น้อง แกะยางตีสี่ครึ่ง เจ็บมือก็เจ็บ แมงงอดตอดมือ แบตโทรศัพท์ก็สิหมดเด้นี่ บ่ได้ชาร์จ แล้วเอาไว้แล้วสิถ่ายให้เบิ่งเทื่อเดียวเด้อพี่น้อง แล้วแล้วพี่น้อง แกะยางตีสี่ครึ่ง ในที่สุดก็เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้หกโมงกว่า ทีมงาน แกะสามคน เมื่อย ย่างจนว่า บ่มีรถซาเล้งนำเพิ่นเด้ พู้นล่ะ ย่างไปแกะมาจากหัวพู้นมาพี้ ร่องละสองกะคุ พี้ ได้อยู่แล้ววะ ตันกว่าพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อ สวัสดีพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ